โอเคครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมา Live สดนะครับ ก็จะมาดูของที่เรียกว่า ยังไม่ได้เอามาทำรีวิวนะฮะ ของเก่าแล้วก็ของใหม่ของสัปดาห์นี้นะครับ ก็ ตัวที่ทุกคนน่าจะสนใจก็น่าจะเป็นตัวนี้ SDCS นะฮะ Barbatos Lupus เล็กนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นตัว Gundam GP Race 2 นะฮะRace to 10 นะครับ กล่องนี้หนักแล้วก็ใหญ่มากนะครับผม นี่ แล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้เป็นลายใหม่ อันนี้เป็นลายใหม่นะครับ นี่ Entry Grade นะครับ ก็อันนี้จะบอกเลย 3 ขวบขึ้นไป <laughs> อันนี้ 3 ขวบ อันนี้ 6 ขวบ ซึ่ง Entry Grade เนี่ยเพิ่งจะออกมา 3 แบบนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับบาบาทอสกี่บาท บาบาทอสที่ประมาณ 400ถึง500 นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปนะฮะ ก็จะมีตัวนี้ด้วย Halo Pla ซึ่ง Halo Pla เนี่ย ตัวนี้จะมาจาก Gundam Build Fighter Rewrite นะฮะ มาจากตัว Rewrite เลยนะครับผม สวัสดีครับทุกคนนะฮะที่เข้ามาทักทายนะครับ ก็น่าจะมีบทบาทในภาคของ Rewrite ที่กำลังฉายอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับ Entry Grade นะครับ ก็จะมีตัวของโกคูแล้วก็เบจิต้านะครับร่วมมาด้วยนะครับผม แล้วก็ยังจะมี3ก๊กซึ่ง ตัว3ก๊กเนี่ยครบแล้ว ที่เป็น3กล่องนะครับที่เป็น เล่าปีนะครับกวนอูนะฮะแล้วก็เตียวหุยที่เป็นร่างอัปเกรดนะครับตรงนี้ก็ยังค้างรีวิวซึ่งยังไม่ได้ทำรีวิวให้ดูนะครับ สามก๊กนี่เรา เก็บไว้ก่อนนะครับ เอ้ยนี่ดิเตียวหุยตัวนี้กวนอูนะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าพูดถูกตามลำดับหรือเปล่า อ่ะ ดูง่ายๆก่อนเลยคือค้างไว้สำหรับ Entry Grade เนี่ยค้างไว้ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้ว หลายคนสงสัยเรื่องจุดขยับนะครับ ก็เท่าที่ดูนะครับเนี่ยมันจะมีบอกอะไรเราบ้างหน้ากล่องนะครับก็เดี๋ยวจะทำตัวรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ สีเป็นไงจี๊ดจ๊าดเลยไหม อันนี้มีใครได้ดูบ้างนะครับ Zero One เนี่ย Mask Rider Zero One อันนี้เป็นร่างRising Hopper นะครับ ก็เป็นร่างพื้นฐานนะครับ ตรงนี้สีจี๊ดจ๊าดสะท้อนแสงแน่นอนนะครับ แผงมีไม่เยอะนะครับจุดขยับนะครับก็คงจะเป็นแค่ แขนนะครับที่ขยับได้นะครับแล้วก็หัว นะฮะตัวนี้ขยับไม่ได้นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะมีบอกรายละเอียดให้เยอะอยู่นะ โอเค ก็จะบอกว่า ไม่ต้องใช้ครีมนะครับ ไม่ต้องไปทำสีเพิ่ม เพราะว่าสีเขาทำมาดี ก็คือสีพื้นฐานนั่นแหละ แล้วก็ part ในกล่องเนี้ยมี 27 ชิ้นนะฮะ เหมาะสำหรับเด็ก 3 ขวบขึ้นไปนะ Entry Grade ดูถึงตอนที่ 31 แล้วเหรอนะฮะผมยังไม่ได้ดู ผมดูหรือยังวะ ลืมไปแล้ว ก็คือตอนที่พระเอกออกไปตั้งบริษัทใหม่แล้ว เพราะว่าถูกไล่ออก Eden Intelligence อะ ไปตั้งเป็น Eden Industrial อะไรใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ต่อมาจะเป็นของเบจิต้า เบจิต้านี่จะเหมาะสำหรับเด็ก 6 ขวบขึ้นไปนะ part จะมีทั้งหมด 35 ชิ้นนะฮะ ตัวเบจิต้าถ้าดูจากโครงก็คง ขยับได้ไม่เยอะอีกเช่นเดียวกันนะ ขยับได้แค่หัวนะครับ แล้วก็แขน แขนหรือเปล่า เพราะว่าดูจากโครงแล้ว ก็น่าจะขยับได้นะ ตามนี้ พวกนี้นี่เดี๋ยวจะ ทำแยกต่างหาก ตัวของ Zero One เนี่ยจะแยกเป็น1คลิป ส่วนของโกคูแล้วก็เบจิต้าเนี่ยเดี๋ยวน่าจะทำรวมเป็นคลิปเดียวไปนะฮะสำหรับของโกคูจะมี 38 ชิ้นนะฮะ เหมาะสำหรับเด็ก 6 ขวบ สีสันนี่ก็เหมือนกับของทาง Figure Rise Standard เลย พวกนี้มันจะ fix ท่านะครับ พอลืมบอกไป อันนี้เป็นร่างซูเปอร์ไซย่า ซูเปอร์ไซย่า God นะครับ ผมสีฟ้า แต่ว่าไอ้ที่มานี่มันไม่สีฟ้าเท่าไหร่นะ เหมือนจะเป็นร่างอัตนิยมได้เลย ของโกคูก็ไม่มีอะไรมากก็เปลี่ยนสีผมก็ออกได้หลายร่างเลยนะครับ อ่ะ จบไปในส่วนของตรงนี้ ตรงนี้บาบาทอสเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าบาบาทอส SDCS เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ เท่าที่บอกได้นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยจะมี 2 เฟรมนะครับ ก็คือเป็นของ SD frame นะครับ แล้วก็ CS frame นะครับ บาบาทอสขาดตลาดไหม ถ้าเป็น Master Grade ขาดตลาดนะครับ แต่อันเนี้ยเพิ่งมาวันนี้นะครับ เพิ่งมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวคลิป ตัวนี้น่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะ เดี๋ยวถึงจะได้ดูกันนะครับ พรุ่งนี้ยังเป็นตัว Perfect Grade Perfect Strike Gundam อยู่นะฮะ เพราะจบซีรีส์ Perfect Grade Perfect Strike ปุ๊บ เดี๋ยวจะเป็นกองพวกนี้แหละที่เพื่อนๆจะได้เห็นกัน อ่ะ ตรงนี้เนี่ย เปิดมาเลยนี่ผมเห็นพร้อมกับเพื่อนๆเลย เปิดมาเลยนี่ ตัวมือเป็นสีเหลืองนะครับ ไม่แจกครับ ไม่มีแจกครับช่วงนี้นะฮะ ช่วงโควิดเราจะไม่แจกอะไรทั้งสิ้นนะครับผม แล้วก็เฟรมโอเคนี่ เฟรมนี้เป็นเฟรม A1 นะ แล้วก็ มี A2 ด้วยก็คือมี2เฟรมนะฮะให้เลือกกันนะครับระหว่าง SD frame กับ CS frame นะครับผม ตามนี้คลายข้อสงสัยนะครับก็มี2เฟรมกล่องนี้จะอยู่ที่ 400-500 บาทนะครับ มี2เฟรม คือ ตามรูปเลยนะครับ part นี่มาครบนะฮะทั้งกระบองแล้วก็ลูกเล่นของหางที่จะมีเส้นลวดมาให้นะ ก็สวยอยู่ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะทำคลิปเดียวจบนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ ตัวหมีนะครับเปิดติจีกาย แล้วก็ โควิดยังไม่แจกครับ เดี๋ยวไม่มีของต่อให้รีวิว ใช่ครับโควิดยังไม่อยากทำอะไรเยอะครับช่วงนี้ อันนี้กล่องนี้หนักสุดหนาสุด แล้วก็ลูกเล่น ดีมากเลยเนี่ยโห มี2โหมด เท่าที่เขาเขียนมานะ ตัวนี้ยังไม่มีรายละเอียดมากนะครับ อะไรเนี่ย Gundam GP Race to 10 นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่มีข้อมูลเลยนะ ก็คือขอดูก่อน พี่ซื้อจากไหนครับ อันนี้มาจากทางร้าน Gunpla Village นะครับผม มีลิงก์สั่งซื้ออยู่ให้ดูทุกคลิปเลยนะ อ่ะ อันนี้เรามาเปิดดูกัน เปิดพร้อมกันกับทุกคนเลยจะได้เห็นนะครับ ใครยังไม่เคยเห็นนะฮะ Gundam GP Race to 10 ดูพร้อมกัน แต่ถ้าใครดูจากญี่ปุ่น ก็ <laughs> ตามนั้นเพราะญี่ปุ่นก็ไวกว่าอยู่แล้วนะ part นี่ชิ้นใหญ่มากนี่เทียบกับมือนะฮะ แน่นอนนะฮะ GP02 เนี่ยก็คือ มันเป็นหุ่นที่มีไซส์ขนาดใหญ่ แล้วก็ ตัวโล่เนี่ยมีขนาดเท่าตัวเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น ตัวที่บิวมาจากในเรื่องของ Gundam Build Fighter นะฮะ Gundam Build Diver Relize นะฮะ คาดว่าน่าจะเป็นแผงที่ทำใหม่นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นแผงที่ทำใหม่นะครับผม พวกนี้ก็น่าจะทำใหม่นะ ชิ้นใหญ่มากนะครับ แล้วก็โทนสีของกล่องมันจะมาเป็นม่วงใช่ไหมม่วงแล้วก็ออก โทนแดงดำเข้มๆนะครับ part ก็ใหญ่นะฮะแต่ละชิ้นนี่ใหญ่ มี part ดาบมาให้ด้วย ซึ่ง part ดาบ น่าจะมีมาเป็น2คู่นะ ตามนี้แหละ part ดาบตามนี้ แผงเยอะมากนะครับ part ชิ้นใหญ่ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะทำรีวิวให้ดูน่าจะประมาณวันจันทร์หน้านะครับผม วันนี้ประกอบเลยไหมยังครับ วันนี้เอามาให้ดูก่อนนะครับว่า สัปดาห์หน้า แล้วก็สัปดาห์ถัดไปช่อง Tid-Gunpla จะมีอะไรให้เพื่อนๆได้ดูบ้างนะครับ เพราะว่า ก็จะเอาของพวกนี้แหละที่ยังไม่ได้ทำรีวิวเนี่ยมาให้โชว์ให้ดูก่อน ซึ่ง ตามกันดูครับยาวๆครับ เพราะว่า มีมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะสุดท้ายก็คือจะเป็น Halo Pla Halo Loader นะครับ จากใน Gundam Build Diver Relize นะครับผม ปึ๊บ อุลตร้าแมนคงไม่ทำนะครับ เพราะว่าอุลตร้าแมน จริงๆทางร้านจะให้มาแต่ว่าไม่เอานะครับ ทั้งอุลตร้าแมนทั้ง2ตัว เพราะว่าเขาทำเอาดีไซน์ของตัว LED ที่อยู่ตรงกลางหน้าอกออกไป เท่านั้นเองนอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาพ artwork นะครับ เปลี่ยน art box ใหม่เท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นเหมือนกัน อ่ะ ตรงนี้ Halo Loader นะครับ สีส้มมาเลยนะ ชิ้นใหญ่ part สวย มีเท่าไหร่ มี2ถุง ตัว Halo ก็เป็นตามนี้ Halo น่าจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่หรือเปล่า ใช่ โอเค แยกปากมา น่าเป็น Halo เวอร์ชั่นใหม่ สีก็สวยดี อันนี้ก็ส้มมาเลย ซึ่งไม่เหมือนทางหน้ากล่อง นี่ตามนี้ นี่ก็คือคร่าวๆทั้งหมดนะครับ ของที่เรายังไม่ทำรีวิวให้ดูนะ ก็จะมีให้ดูตามนี้ ก็ ชวนเพื่อนๆนะฮะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปพวกนี้แหละ เอามาให้ดู อ่ะ ยังมีพวกนี้ที่ยังไม่ได้เปิดก็คือสามก๊กนะครับ เล่าปี่นะฮะ เตียวหุย แล้วก็กวนอูเนาะ กวนอูนี่เพิ่งมาวันนี้เลย กวนอูเนี่ย part ชิ้นใหญ่มาก ดูข้างกล่องดีกว่า กวนอู อ่ะ ตัวทวนของเขาเนี่ยจะเป็นชิ้นที่สวยมากเลยนะ กวนอูเนี่ย ชื่อก็อ่านยากยาวๆ ตัวกล่อง3กล่องนี้มีความหนาใกล้เคียงกันนะครับ หนาใกล้เคียงกันเลย อันนี้ลืมไปแล้วว่าราคาเท่าไหร่นะฮะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีอาจจะเทียบตัวเก่าให้ดูด้วยนะครับ part ก็เยอะอยู่ อันนี้เป็นเวอร์ชันอัปเกรด part สีเขียวนี่มาทั้งแผงนี้เลย <laughs> ก็มี number มาถึงหมายเลข35หรือ34นะ34 34นี่คือตัวล่าสุด โอเค มีรีวิวให้ดูแน่นอนแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ที่แน่เดี๋ยวทำบาบาทอสก่อนนะครับ เพราะว่าอยากเล่นตัวบาบาทอสด้วยเหมือนกัน อ่ะ อันนี้เตียวหุย เตียวหุยก็เป็นก๊อตกันดั้มนะ นี่ ใช่ไหม โอเคก๊อตกันดั้ม ก็จะเน้นโทนสีแดงทองนะฮะ part ทองจะเยอะหน่อย มีอยู่3ถุง ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ โอ้โห ดูล่าง อย่างนี้เลยเหรอ ต้องทำสีนะ เพราะว่าสีเขาไม่ได้แยกละเอียดขนาดนั้นนะครับผม สุดท้าย พี่ใหญ่นะครับ เล่าปี่ เล่าปี่นี่เป็นยูนิคอร์นนะฮะเล่าปี่ยูนิคอร์น แล้วก็เป็นร่างอัปเกรดนะครับผม เรียงลำดับที่จะต่อเหรอก็น่าจะเป็น บาบาทอสบาบาทอสเสร็จก็เป็น GP Race to 10 นะครับแล้วก็ตามมาด้วย Zero One หรือไม่แน่อาจจะ Zero One ขึ้นก่อน แต่ถ้าขึ้น Zero One เสร็จก็จะตามด้วย โกคูกับเบจิต้าเพราะว่ามันอยู่ในลายเดียวกันเป็นลายใหม่ Entry Grade ก็จะได้ไม่ต้องสับสน ส่วน3ก๊กนี่เดี๋ยวจะไว้หลังสุด3ก๊กนี่ไว้หลังสุดเลย ส่วนไอ้ตัวหมีนี่ไม่แน่ใจว่าจะต่อเมื่อไหร่ตัวหมีขี้เกียจต่อด้วยบางทีอยากจะให้สาวๆมาต่อมากกว่าแต่ว่าช่วงนี้ มัน ไม่สามารถพบปะกันได้ก็เลยเก็บหมีไว้ก่อน อ่ะ นี่ก็คือกล่องที่ อยู่ในเกณฑ์ที่จะทำรีวิวนะครับ ก็ประมาณนี้เอามาให้ดูกันคร่าวๆคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็เป็นการยืนยันว่าช่องนี้ก็จะมีอะไรให้พวกคุณได้ดูกันต่อไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าตอนนี้ ห้างเมกาพลาซ่าจะปิดแต่คุณก็สามารถ เข้าไปทางเพจ เฟซบุ๊ค ของร้านกันดั้มกันพลาต่างๆที่คุณซื้อประจำเขาก็จะมีบริการที่ ส่งไปรษณีย์ไปก่อนช่วงนี้หรือร้านค้าออนไลน์ที่จะอยู่ใน Shopee Lazada นะครับก็มีแต่ถ้าอย่างที่บอกถ้าไม่ถูกใจ Shopee Lazada ก็ซื้อใน เพจโดยตรงนะครับว่าทุกร้านเนี่ยสั่งจากเพจตอนนี้เขายินดีที่จะส่งให้คุณอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ของใหม่ของสัปดาห์นี้มันจะเป็นตรงนี้ นี่ คือบาบาทอส GP Race to 10 นะครับแล้วก็ตัว Halo Pla ที่เป็น 3 กล่องใหม่ของสัปดาห์นี้นะครับชอบตัวไหนก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันเรื่องราคา ตรงนี้น่าจะอยู่ที่เท่าไหร่300ถึง400ไม่แน่ใจนะตัวนี้400ถึง500ตัวนี้น่าจะ700 up 700 up เรื่องราคานี้ไม่แน่ใจอีกทีนะก็ไปสืบกันดูนะฮะแต่ละร้านอาจจะราคาไม่เท่ากันนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะทุกๆคนนะที่เข้ามาดูไลฟ์สดเปิดกล่อง ตอนนี้ และพวกนี้จะมีให้ดูกันตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไปนะครับผมอ่ะขอลากันไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับผม